ก็ในระหว่างที่เดินมานะครับก็ทางเส้นของสกายวอล์กนี้นะก็มีคนอยู่ทางฝั่งซ้ายกันค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อชมขบวนพาเหรดที่กำลังมาตามถนนฝั่งซ้ายนะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีขายเป็นปืนฉีดน้ำเหมือนกันนะครับ นะ มีขายหลายจุดอยู่นะทางด้านล่างอ่ะ เนี่ยนะ ปืนฉีดน้ำนะครับมีขายตาม แนวทางนะตามแนวเลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ทางด้านหน้า ไอสตูดิโอนะครับด้านหน้าของ Centralworld นะครับ นี่จะเป็นจุดที่เขาเล่นน้ำกันนะ ครับนู้นนั่นก็ใช่นะ นะ ก็เล่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูข้างล่างกันดีกว่านะครับว่าภายในบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของ Centralworld แล้วนะครับด้านด้านล่างนะ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางเข้าอยู่ตรงทางด้านไหนนะ แต่ก็นี้น่าจะใช้แล้วก็มีตรงนี้เป็นจุดที่ว่าขายพวกปืนฉีดน้ำด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำอ๋อมีนะปืนฉีดน้ำด้านนู้นนะครับ นี่ก็เป็นจุดเติมน้ำนะครับอยู่ตรงจุดด้านหน้าก่อนทางเข้านะครับทางนี้น่าจะเป็นทางเข้านะ แต่คนเยอะ ผมไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวพาไปทานดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นจุดด้านหน้าไอสตูดิโอนะครับ นี่นะ ด้านหน้าไอสตูดิโอนะครับออกได้ไหมเนี่ย เออ ออกได้หรือเปล่า เห็นนะผมกะว่าจะออกทางด้านนอกเหมือนเขาจะไม่ให้ออกเลยอะ ตรงนี้เป็นสไลเดอร์นะ เนี่ยเป็นสไลเดอร์ยักษ์นะครับ เอ มีการกั้น เนี่ยด้านในเนี่ยเป็นโซนเล่นน้ำนะครับของด้านหน้า Centralworld นะ ก็เดี๋ยวเอาไงดี เพราะว่าตรงทางเมื่อกี้ทางเข้าตรงนั้นคือคน คือทางมันแคบอ่ะที่ตรงที่ทางมันแคบไปดูนะแบบดูเดินแบบเดินกันแน่นมากนะฮะ แต่เดี๋ยวผมต้องลองทางอื่นก่อนนะถ้าเกิดเข้าได้ผมจะเข้านะครับแต่ว่าถ้าเข้าไม่ได้ผมจะไม่เข้านะก็จะถ่ายด้านนอกให้เพื่อนๆชมแทนนะครับกับตรง บรรยากาศสงกรานต์ที่ Centralworld แห่งนี้นะครับนี่นะตรงด้านหน้าน้ำพุนี่ก็มีคนเล่นน้ำด้วยนะ เออ มีเล่นน้ำด้วยนะครับ นี่ฮะโอเคเดี๋ยวเราลองหาทางเข้าหรือว่างั้นดูก่อนนะครับ นี่นะ มีคนเติมน้ำตรงน้ำพุด้วยนะครับ นี่นะ ภายในก็เป็นบรรยากาศนะครับ จุดตรงนี้ผมว่าเล่นอย่างเดียวโอเคกว่านะเพราะว่า ตรงเนี้ย อ่า อยู่ในที่ร่มนะครับจะไม่ร้อนมากนะ ตอนนี้นะเราก็มาอยู่ภายในแล้วนะครับ เอาจริงๆนี่นี่เพิ่งต้องถามเลยนะ พยายามเลี่ยงน้ำแต่ก็ เจอน้ำเข้าหาน้ำนี่นะ ที่ผมเลี่ยงไม่ใช่หรอกคือตัวผมเปียกไม่เป็นไรแต่ว่าโทรศัพท์นี่แหละเปียกไม่ได้นะ นี่ครับ ตรงนู้นนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวสไลเดอร์ยักษ์นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะเราก็ อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดนู้นนะครับก็เป็นจุดที่เป็นสไลเดอร์ยักษ์นะครับ นะฮะนี่เป็นบรรยากาศของด้านหน้า Centralworld นะครับในวัน เสาร์ที่สิบสามเมษายนนะครับสงกรานต์วันแรกนะฮะนี่นะครับ นะฮะคนเล่นน้ำเย็นด้วย มีเล่นน้ำเย็นด้วย นี่นะครับ ตรงกลางคนเล่นเยอะนะเล่นเยอะนะครับแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปนะ นะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่การเล่นสงกรานต์ที่ค่อนข้างความครื้นมากเลยนะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอีกจุดหนึ่ง ของ Centralworld นะครับ นะฮะ จะบอกว่าใครที่คิดว่าจะมาที่งานนี้แล้วแบบกลับไม่เปียกนี่ไปไม่ได้นะครับคือต่อให้เดินเฉยๆคุณก็เปียกได้นะจริงๆเพื่อนๆสามารถเปียกได้นะครับขนาดผมเดินเฉยๆไม่ทำอะไรนี่นน ฉี่ใส่เลยเนี่ย ครับ นี่นะ คือเอาง่ายๆอ่ะ ใครที่ว่ามาเนี่ย แล้วคิดว่า ตัวแห้งอ่ะเป็นไปไม่ได้นะครับเปียกแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นี่คือเป็นคนเล่นน้ำนะครับแล้วก็ใครที่โดนฉีดน้ำก็อย่าไปโกรธกันนะฮะเพราะว่านี่เป็นคนที่เขาเล่นน้ำต้องเข้าใจกันด้วยนะครับแต่ใครที่ไม่อยากจะเปียกก็ต้องเลี่ยงหน่อยนะฮะ นี่ ครับ อันนี้เป็นโซน Bangkok สตรีทฟู้ดนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นของที่มาอยู่ถาวรเลยนะ นี่นะโอ้โห คนเยอะ นะครับ ตรงโซนอาหารคนก็ ค่อนข้างเยอะนะ กินกันเรื่อยๆอยู่นะครับ นะ จะเป็นบรรยากาศนะครับของที่ Centralworld นะครับ ครับ เทศกาลสงกรานต์นะฮะ นี่ครับ จากกันไปนะ โอ้โห รู้นะครับนั่นก็เป็นมาได้เลื่อนที่ว่าขึ้นข้ามข้ามไปฝั่งนู้นนะครับจะบอกว่าคนแน่นมากเลยเนี่ย ตอนแรกผมก็ว่าจะข้ามฝั่งนู้นนะแต่ดูทรงแล้วผมไม่ไปดีกว่านะครับก็เดี๋ยวพาชมฝั่งนี้เลยเต็มดีกว่านะครับ เพราะฝั่งนู้นก็มีงานนี่ว่า เพื่อนๆครับ ทางฝั่งบิ๊กซีอ่ะก็มี การเลี้ยงสงกรานต์เหมือนกันนะครับทางฝั่งของ เดอะมาร์เก็ตนะครับเดอะมาร์เก็ตผมก็มีนะ ดูนะครับ นี่นะ โอ้โหทางออก คือใจผมดูนี่นะครับผมต้องบอกเลยนะครับ ว่าสำหรับใครที่จะมานี่นะฮะ เขามีการจำกัดทางเข้านะครับไม่ได้ว่าเข้าได้ทุกทางเหมือนปกตินะครับเขามีการจำกัดทางเข้านะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะบอกว่าสั่งฝั่งตรงข้ามนะครับเดอะมาร์เก็ตนะหรือว่าบิ๊กซีนะครับ นี่นะมีการเล่นน้ำสงกรานต์เหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่นะเป็นการสนุกสนานกันเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับ ไม่แพ้กันกับฝั่ง Centralworld นี้นะก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์เช่นเดียวกันนะครับ นะ ก็มีทั้งไทยทั้งเทศนะครับ มานั่นกันมาศึกษากันใน วันสงกรานต์นะครับ นี่นะ ว้าวดูรถ นี่นะครับ โอเค ก็ถ้ายังไงนะครับ ใครที่สนใจจะมาที่นี่ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ คือผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครจะมาทางโซนสยามเนี่ย มีที่ให้เที่ยวอ่ะสามที่นะครับที่ผมเห็นหลักๆมีสามที่นะฮะนั่นก็คือ สยามสแควร์นะครับ Centralworld นะฮะแล้วก็บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีฝั่งนู้นนะครับ ก็มีนะ ซึ่งมาที่เนี่ยเล่นได้สามจุดเลยนะครับ เดินก็เอาก็ได้นะเออเอาจริงนะครับผม มาเที่ยวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จะมานี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ไหนต่อก็รอติดตามกันได้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเชิญครับ สวัสดีครับ